ครอสไฮบริดปีใหม่ใหม่เริ่มต้นเพียงหลักหมื่น มีให้เลือกทุกรุ่นย่อย เป็นคุณจะเลือกคันไหน ราคาหายจากป้ายแดงไปสูงสุดถึง สี่แสน บาท จองผ่านคลิปนี้ ใครมีรถเทิร์นรับไปเลยฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้น้องกิ่งมี Toyota Corolla Cross มารีวิวให้ดูกันนะคะ บอกเลยว่ามีครบทุกรุ่นทุกสไตล์เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ Cross หรือว่า เอส ยู วี ไซส์ขนาดกลางอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ เพราะว่าเรามีรถให้เลือกหลายคันเลยทีเดียวนะคะ เจอกันที่สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ อีกเช่นเคยเลยเนาะอ่ะวันนี้เอาใจพี่ๆที่อยากได้รถที่งบเรทผ่อนอยู่ประมาณเรทหมื่นต้นๆ หรือว่าฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แถมได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ ก่อนที่จะพารับชมรายละเอียดตัวรถนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถสวยๆที่น้องกิ่งนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ หรือถ้าใครอดใจไม่ไหว โทรมาได้เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย ขออนุญาตแนะนำเริ่มกันที่คันแรกนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัวสมาร์ทนะคะ คันนี้ราคาป้ายแดงขายอยู่ถึง หนึ่งล้านสองหมื่น บาทเลยทีเดียว แต่ว่าณตอนนี้นะคะ เพชรยนต์เราตั้งขายให้ในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้ไปเพียงแค่ สี่ ปี แต่ราคาหายไปนะเกือบ สามแสน บาทเลยกับคันนี้นะคะ บอกเลยว่ารถสวยมาก รับประกันแบตเตอรี่ให้นานถึง สิบ ปีเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็มีการตรวจเช็คทำความสะอาดแล้วก็เช็คช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างรีเซ็ตให้หมดแล้วก่อนที่จะตั้งขาย แต่ก่อนที่จะพาอ่าก่อนส่งมอบเนี่ยเราต้องมีการตรวจเช็คให้อีกรอบนะคะ ดูด้านหน้าได้เลยนะ เราไม่มีเอารถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาให้อย่างแน่นอนนะคะ สวยๆเดิมๆคมกริบเลยเหลี่ยมสันด้านข้างไม่มีรอยบุบรอยง้างหรือรอยแตกหักนะป้ายทะเบียนกรุงเทพพร้อมใช้งาน รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสมาร์ทแต่ได้เป็นตัวไฮบริดอัตราการประหยัดน้ำมันนะอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรเลยทีเดียวนะ ประหยัดมากสำหรับใครที่ กังวลในเรื่องของค่าน้ำมันในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะ ลองเปลี่ยนมุมมองหรือความคิดมาเล่นตัวไฮบริดดูนะคะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะนี่แล้วก็อักษรสัญลักษณ์นะคะ บ่งบอกตัวไฮบริดติดอยู่แก้มด้านข้างแน่นหนาแบบนี้เลย สีแท้สีเดิมโรงงานนะคะคันนี้ ในส่วนของล้อแม็กไม่มีรอยแตกหักหรือว่ารอยขูดรูดฟุตบาทนะ สภาพสวยๆยางได้ถึงยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ ก็บอกเลยว่าคันนี้พร้อมใช้งานมากๆในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ โครงสร้างเนี่ยเรารับประกันให้อยู่แล้วนะคะ ว่าไม่มีรถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเนาะถ้าตรวจพบตรวจเจอเนี่ยรับซื้อคืนเลยเต็มจำนวน คิ้วกันศาสตร์ใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวฟิล์มเนี่ยก็ติดมาให้รอบคัน คันนี้ได้ฟิล์มลามิน่าของดีเลย และดูที่ภายในของคันนี้นะคะ ได้เบาะหนังสีดำสภาพสวยมากนะคะ ไม่มีรอยยุบหรือรอยถลอกฉีกขาดเลยนะ ได้กล้องบันทึกด้านหน้ามาด้วย นี่ขนาดตัวเริ่มต้นนะ เป็นตัวสมาร์ทนะคะ แต่ออปชั่นฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างครบเลย จอขนาดใหญ่ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ได้ระบบแอร์เป็นแบบออโต้ให้แล้วเรียบร้อย แล้วเป็นเกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายขับคล่องมากๆเลย พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำไม่มีริ้วรอยหรือว่ารอยฉีกขาดนะคะ มัลติฟังก์ชันให้ด้วยในเรื่องของตัวควบคุม control เครื่องเสียงวิทยุต่างๆเนาะอันนี้ก็สภาพสวยมาก เลขไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนกับอีก แปดพัน กิโลนะคะ ตัวนี้ระบบไฮบริดแล้วก็ระบบแบตเตอรี่นะคะรับประกันจากศูนย์สิบปีเนาะอ่ะแบตเตอรี่สิบปีไม่จำกัดระยะทางนะคะแต่ว่าตัวระบบไฮบริดก็ไม่จำกัดระยะทางเช่นเดียวกันคันนี้ก็ถือว่าประกันศูนย์ยังอยู่เนาะเอารถสวยๆไปใช้งานติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยนะคะนี่ไซส์ขนาดกลางนะคะไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันที่สองกันหน่อยนะคะวันนี้น้องกิ่งมาถึงสี่คันเลยทีเดียวเดี๋ยวคันนี้ก่อนเลยละกันใกล้ๆแต่ถ้าใครอยากได้รุ่นท็อปสุดเราก็มีให้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะคันนี้นะราคาป้ายแดงถึงล้านสองเลยทีเดียวแต่ว่ามาที่เพชรยนต์ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่พอค่ะในคลิปนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยอ่ะเริ่มต้นคลิปก็ให้ส่วนลดแล้วใครสนใจ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety คันนี้นะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รับส่วนลดไปเลยเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะเหลือ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะเลขไมล์ใช้งานเพียง แปดหมื่นห้าพัน กิโลสีเทานะคันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดเลย Premium Safety นะโคมไฟหน้าสวยๆค่ะ สีสวยด้วยนะถ้าอยู่ตรงตรงรถจริงกับน้องกิ่งตอนนี้บอกเลยว่าสีนี้เป็นสีที่สวยมากแล้วขับดูไม่เบื่อนะคะนี่กล้องรอบคันเรดาร์ด้านหน้าจับให้ไม่มีเสียนะคะ สภาพสวยเดิมเลยเนาะอ่ะฟิล์มก็ติดมาให้แล้วคิ้วกันสาดมีมานะคะพร้อมกับคิ้วหลังคามีมาพร้อมเลยในคันนี้ ย้ำเลยนะคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดแล้วที่เพชรยนต์เรามีสต็อกเพียงคันเดียวเท่านั้นกับราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทภายในเบาะแดงสเปคตรงรุ่นเลยเนาะไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีริ้วรอยถลอกแทบไม่ผ่านการใช้งานหนักมาเลยคันนี้เนาะแถมได้ซันรูฟเดิมแท้จากโรงงานมาด้วยนะคะเอา feel อารมณ์ไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดอย่างนี้ได้เลยนะคะพาครอบครัวไปเที่ยวเราสามารถไปได้รถคันเดียวแล้วไม่ต้อง เอารถคันอื่นไปเลยเพราะว่าเขามีพื้นที่ในการวางของให้เยอะเบาะด้านหลังก็พับได้นะคะแต่ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยโทรมาหาเราได้เลยนะเบอร์โทรโชว์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวน้องกิ่งส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้คันนี้นะราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทน้องกิ่งขอคนรายได้ที่ สามหมื่น บาทขึ้นไปแล้วกันประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน ขึ้นไปถ้าอยากยื่นคนเดียวนะคะแต่ถ้ารายได้ไม่ถึงแต่ใจรักคันนี้รุ่นนี้ก็มาเป็นเจ้าของได้ขอคนกู้ร่วมหรือใครจะเพิ่มเงินดาวก็ว่ากันไปเพราะเรทผ่อนคันนี้ฟรีดาวเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเลยนะคะอันนี้คือเรทฟรีดาวนะท้ายสวยเป็นแบบเปิดไฟฟ้าด้วยแต่ว่าวันนี้พื้นที่เราค่อนข้างจำกัดเนาะก็จะไม่ได้เปิดให้ดูแบบละเอียดเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าอยากดูข้อมูลรถที่แบบว่าละเอียดชัดเจนเนี่ยสามารถเข้าไปดูในช่องหลักของเราได้เลยเราจะมีลง detail ในแต่ละรุ่นแต่ละคันให้วันนี้น้องกิ่งมาอัปเดตให้นะคะอ่ะโอเคก็คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเลขไมล์ใช้งาน แปดหมื่นห้าพัน กิโล ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทกับรุ่น หนึ่งจุดแปด Premium Safety เราไปดูคันที่สามกันค่ะเดินตามน้องกิ่งมา คันที่สามก็เป็นสีเทาเหมือนกัน แต่อยากได้แบบว่ารถปีใหม่นะคะ จัดไปเลย น้องกิ่งมีปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่งจุดแปด พรีเมียมนะคะ เป็นตัวไฮบริดเหมือนกัน ไม่ใช้งานเพียง ห้าหมื่นสามพัน กิโลกับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถามว่าเอ๊ะทำไมเมื่อกี้ถูกกว่าทำไมคันนี้ราคาแพงกว่า คันนี้ได้ปีใหม่กว่าก็จริง แต่ว่าเมื่อสักครู่จะเป็นรุ่นท็อปสุดเป็นตัว premium safety แต่คันนี้ขยับสเปคลงมานะคะ แต่เราได้รถปีใหม่ไง ปี ยี่สิบสาม ใช้ไปแค่ สอง ปี แต่ราคาหายไปนี่เกือบ สามแสน บาทเลยทีเดียว พอป้ายแดงรู้สึกว่าจะขายเกือบหนึ่งล้านหนึ่งแสนเลยคันนี้นะคะ สีเทาเหมือนกัน detail ตัวรถต่างๆเนี่ยริ้วรอยนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบนะคะ อันนี้ก็เอามาล้างปรับสภาพแล้วก็มาตั้งขายก่อน แต่ทั้งระบบแบตเตอรี่ไฮบริดและช่วงลงช่วงล่างต่างๆ เรามีทีมงานฝ่ายจัดซื้อและทีมงานฝ่ายช่างในการตรวจเช็ครถมาให้แล้ว รับประกันว่าได้รถเกรด เอ แน่นอน แถมได้บริการตรวจรถฟรี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดด้วยนะคะ จาก Go Inspection นะคะ ทางบริษัทเพชรยนต์เราจ้างตรวจเลยนะ มาดูด้านในของคันนี้จะสวยกริบขนาดไหน อยากมาดูรถจริงที่ร้านติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลย ยินดีพาพี่ๆเลือกดูทุกคันนะคะ เพราะรถที่นี่สวยจริง และร้านเราอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพ ดูรายละเอียดด้านหน้านะคะ คอนโซลสวยๆกริบๆเลยหนังไม่มีรอยฉีกตรงนี้เขาจะบุด้วยหนังมานะคะ รอยเดินด้ายตะเข็บคือสวยมาก กับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทที่ต้องจ่ายบอกเลยยังไงก็คุ้ม เรทผ่อน ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ คันนี้ขอรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ มีทั้งตัวปรับระบบ อี วี นะคะ แล้วก็ตัวฟังก์ชันโหมดต่างๆ ให้เราเลือกเล่นกันลื่นกันถลายมีมาครบเลย พร้อมตัวระบบป้องกันรถออกนอกเลนในรุ่นนี้เขาก็มีมาให้นะคะ อันนี้ก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลย ใครชอบระบบความ safety นะ มีแอร์แบ็กให้ถึง เจ็ด ลูกเลยทีเดียว เขาทำมาค่อนข้างถึงเลยนะคะ กับราคาหายไปนี่ก็เยอะอยู่นะ สามสี่ แสนนี่เอาเงินไปใช้ทำอย่างอื่นได้เลยนะคะ ได้รถสภาพสวยสภาพดีเนาะ ริ้วรอยตัวเบาะหรือว่าภายในตัวรถไม่มีคราบสกปรกไม่มีชำรุดเสียหาย ตัวรถแถมได้แบบไซส์ขนาดกว้างด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องกิ่งเปิดตัวท้ายให้ดูนิดนึงนะคะ ว่าพื้นที่มันจะกว้างยังไงเนาะ อันนี้ก็ท้ายเดิมๆเลยมีกล้องถอยมาให้นะคะ ไฟท้ายสวยมากเนาะ แต่ว่าป้ายต่างจังหวัดเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพมหานครให้นะคะ ประตูท้ายแบบไฟฟ้าบอกเลยว่ารุ่นนี้จุของได้เยอะมากๆเนาะ นอกจากพื้นที่ที่เขาให้ตรงนี้มาแล้วนะคะ เบาะเขายังสามารถพับได้ถ้าวางของไม่พอเนาะ แล้วมีตัวม่านมาให้แบบนี้นะคะโอ้สวยมาก ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับรถปี สองพันยี่สิบสาม รับประกันแบตเตอรี่ได้นานปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า คันนี้รับประกันได้อีก แปด ปีเลยนะคะ คุ้มมากนะ แถมไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ สนใจ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์ห้าหมื่นนะอ่ะไปดูคันสุดท้ายนะคะ อันนี้ไฮไลท์เลย บอกเลยว่าใครกำลังรอรุ่นใหม่ Minor Change อยู่นะคะ น้องกิ่งเพิ่งมีรถเข้ามาให้วันนี้เลย คุณพี่แค่เอาไปล้างมายังไม่ได้ทำอะไรเลย จริงๆอ่ะรถสวยแบบนี้ปล่อยไปในสภาพนี้ก็ได้แล้วนะคะ นี้เลย ยินดีนำเสนอมากๆกับ Toyota Corolla Cross รุ่น หนึ่งจุดแปด เอช อี วี Premium ปี ยี่สิบสี่ เลยนะ กับเลขไมล์ใช้งานไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถใช้ไปแค่ปีเดียวแต่ราคาหายไปถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะ สีดำโมเดลแท้โรงงานเลยคันนี้กระจังด้านหน้าตัวใหม่ เป็น Minor Change นะคะ แถมได้ตัวรับประกันแบตเตอรี่เนี่ย ทุกอย่าง warranty ศูนย์อยู่ครบทั้งตัวรับประกันตัวรถฟรี เช็คระยะนะคะ ห้า ปี แบตเตอรี่ดูแลให้ถึง สิบ ปีเต็มนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด เอช อี วี Premium ดูด้านหน้า คันนี้จะลงรายละเอียดเยอะนิดนึงนะคะ อยากให้เห็นตัวรถใกล้ๆนะคะ กระจังด้านหน้าเขาเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ให้แล้วนะ ดีไซน์สวยมากเนาะ และเรดาร์สีฟ้าตรงกลางเนี่ยก็ไม่มีริ้วรอยถลอกหรือว่ารอยแตกร้าวใดๆเลย เส้นโครเมียมเส้นเล็กๆ เขาตัดเส้นมาให้ให้มันดูดีไซน์สวยเก๋นะคะ และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีความสปอร์ต แต่ก็มีความเรียบหรูอยู่ในตัว และจะบอกว่ารุ่นนี้นะช่วงล่างคือแน่นมาก ขับแบบนุ่มนวลดีมากในการใช้งานเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าอยากจะเอาไปใช้เป็นรถครอบครัวก็ได้ แถมได้ไฟหน้าแบบไฟสวยๆ Full แอล อี ดี ให้เลย มีไฟลูกแก้วให้ด้านล่างนะคะ Daytime Running Light มาให้ครบ เซ็นเซอร์รอบคัน ไฟตัดหมอกมีคู่หน้าให้นะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้สวยมากแล้ว มีคันเดียวในร้านเลย ใครหาอยู่รีบติดต่อมาก่อนที่รถจะหลุดจองนะคะ ล้อแม็กเป็นลายแบบใหม่ อลลอย two-tone นะคะ แทบไม่มีรอยสะเก็ดหินหรือว่าริ้วรอยการใช้งานเลยได้ยางมิชลินด้วยนะคะ ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ แต่เป็นปี ยี่สิบสาม ปลายปีเลยนะคะ สวยมาก ด้านข้างเนี่ยไม่มีรอยบุบหรือว่ารอยถลอกนะ สีแท้สีเดิมโรงงาน มีตัวแจ้งเตือน Blind Spot Monitor มาด้วยนะคะ แล้วก็กระจกเป็นแบบพับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อย ฟิล์มติดรอบคัน คิ้วกันศาสตร์สเปคเดิมโรงงานติดมากับตัวรถเป็นของแถมให้เลย แถมได้รถที่โครงสร้างสวยไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นรถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ทุกคันเราการันตีเรื่องโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นรถปีเก่าปีใหม่หรือว่าคันไหนก็ตามแต่ ก็ต้องอยู่ในการดูแลและการ warranty ของทางเรานะคะ คุมคุณภาพเกรดแน่นอน เบาะแดงโรงงานนะคะ และเป็นสีแดงสดมากตัวรถสีดำตัดด้วยเบาะสีแดงบอกเลยว่าพรีเมียม luxury car สุดๆเลยนะ สมกับเป็นตัวรุ่นใหม่ที่เขาทำออกมาเลย ตอบโจทย์มากๆนะ ราคา เก้าแแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้คันนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียเงินดาวน์แถมเรทผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นขอ สอง เท่าของค่างวดนะการประเมินรายได้หรือว่าจะให้ไปเซ็นไฟแนนซ์ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยน้องกิ่งมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศไทยเลยนะต่อที่ด้านท้ายนะคะดูนะ ไม่มีรอยบุบรอยชนเลยคุณพี่ขานะคะโคโรล่าครอสหรือเป็นตัวเรดาร์ไม่มีชำรุดเสียหายแถมได้เซ็นเซอร์ด้วยถึง สี่ จุดเลยทีเดียว นะ ยินดีนำเสนอมากคันนี้พอรถสวยจริง แทบไม่มีริ้วรอยหรือว่ารอยสะเก็ดหินไปโดนเลยนะคะ ไมล์ใช้งานแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโล กับถาดท้ายมีแถมมาให้นะคะ ของเดิมเลยนะ ติดรถมานะคะผ้าม่านกันตรงนี้ก็ดึงมาใช้งานได้เลยเนาะแบ่งสัดแบ่งส่วนได้ดีมากๆเลย และดูภายในกว้างขวาง ด้วยความที่เป็นเบาะสีแดงด้วยเนาะมันเลยดูไม่ดูไม่เบื่อนะคะเวลาขับขี่เดินทางเนี่ยสมรรถนะในการขับขี่คือดีมาก นุ่มมาก ท้ายเดิม รอยเม็ดอาร์คเห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ รวมถึงโช้คเนี่ยก็ไม่มีชำรุดเสียหายนะคะ เป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้า เนาะอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครช้าหรือว่าติดต่อมาช้าน้องกิ่งมองว่าคันนี้ติดจองไวแน่นอน เพราะว่าเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากๆนะกับรถที่เข้ามาใหม่รุ่นนี้นะคะ ดีไซน์สวยแถมได้โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ และไม่ต้องดาวอีกนะคะ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีก มาดูรถจริงได้ที่ร้านเพชรยนต์ได้เลยนะ อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพ พื้นที่เขาให้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของฟังก์ชันเนี่ยเขาก็มีมาให้เยอะเช่นเดียวกันนะ ทั้งตัวระบบ safety ต่างๆ แอร์แบ็กให้ถึง เจ็ด ลูก ด้านหลังมีแอร์ให้ถึง สอง ช่อง คนข้างหลังไม่ต้องกลัวร้อนเนาะเดี๋ยวพาสตาร์ทเครื่องยนต์คันนี้ดูนิดนึงละกันนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าขับมากๆเนาะนั่งปุ๊บพอดีตัวเลย ไม่ว่าเราจะเป็นคนตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ เบาะเขามีไซส์ให้ขนาดกว้าง แล้วหลังคาด้านบนมีพื้นที่ให้ค่อนโปร่งนะคะ แตะเบรกกดสตาร์ทได้เลยกุญแจเป็นแบบ Smart Keyless ให้แบบนี้นะคะ ระบบไฮบริดจะเริ่มต้นด้วยเป็นไฟฟ้าให้นะ เรือนไมล์หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลสวยมาก แล้วได้จอขนาดใหญ่ด้วยจอแท้โตโยต้าด้วยนะคะ ฟิล์มยังไม่แกะเลย ดูเอาละกันว่าใหม่หรือไม่ใหม่นะคะ นี่ กล้องถอยมีมาพร้อมเป็นเลนส์ขนาดกว้างให้แบบนี้เลย อย่าเพิ่งตัดสินใจไปซื้อป้ายแดงถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้คุณพี่นะคะ ใครเห็นคลิปนี้ส่งต่อให้เพื่อนๆพี่ๆหรือว่าญาติพี่น้องที่กำลังตัดสินใจจะออกรุ่นนี้ ลองมาดูรถที่น้องกิ่งก่อนที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพได้รถเหมือนรถใหม่เลย แถมราคาหายจากป้ายแดงไปแล้วถึง หนึ่งแสน บาท ฟังก์ชันการใช้งานเขามีทั้งตัวระบบป้องกันรถออกนอกเลน การลื่นการถลายรวมถึงควบคุมพวงมาลัย ล็อกความเร็ว cruise control มีมาให้ครบเลยนะคะอ่ะเราต่อกันที่ตัวห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวจะพาดูให้ครบทุกซอกทุกมุม ตอนนี้ตัวรถเขาจะปรับเป็นตัวระบบน้ำมันนะคะ มันก็จะมีเสียงเครื่องยนต์ทำงาน แต่ในการทำงานของเครื่องยนต์ก็บอกเลยว่าเสียงคือนิ่งมากนะคะ อ่ะ แป๊บนึงนะ จะบอกว่าเราหาไม่เจอ อ่ะโอเคนะคะ อยู่ซะซ่อนเชีย โอเคนะ นี่คือห้องเครื่อง สดสดใหม่ๆ ดิบๆ ห้องเครื่องยังไม่เคยผ่านน้ำเลยนะคะ ยังไม่เคยมีคราบดินคราบฝุ่นเลย สวยมาก ระบบไฮบริด อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรนะคะ ก็จะอยู่กับอัตราการเร่งของแต่ละบุคคลในการใช้รถด้วยนะคะ แต่รับรองว่าคันนี้ได้รถโครงสร้างสวย โครงสร้างเดิมรอยเม็ดอาร์ชชัดเจนนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะนะ โครงสร้างด้านในนะคะ จริงๆอ่ะถ้าเป็นตามแก้มหรือว่าฝากระโปรง ถ้าคันไหนมันมีรอยแกะถอดอย่างเงี้ย อันนั้นยังไม่น่ากลัวเท่ากับตัวโครงสร้างด้านในที่เป็นพวกคานนะคะ ตัวเนี้ยเราค่อนข้างซีเรียสเลย ถ้ามีปัญหาหรือว่ามีรอยแกะถอด ถ้าไม่รู้ที่มาที่ไปเนี่ย เราจะไม่กล้าซื้อเข้ามาเลยนะ แต่คันนี้รับประกันได้เลยรถเกรด เอ แน่นอน ราคาตั้งขาย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ใครที่กังวลระหว่างตัวไฮบริดและตัวรถไฟฟ้านะ ลองมาดูไฮบริดที่น้องกิ่งก่อน แถมได้รถที่ราคาประหยัด ไปอีกตั้ง หนึ่งแสน ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ก็โอเค วันนี้ก็พามาดูทั้ง สี่ คันรวดเลยนะคะ มีทั้งรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium และ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety แล้วก็เป็นน้องใหม่ของเราเลยนะคะ โฉมใหม่ Minor Change ปี ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดแปด เอช อี วี Premium ตัวใหม่นะคะ ใครสนใจคันไหนหรือว่าอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปดูรถรุ่นไหนที่น่าสนใจกดติดตามไว้ได้เลย วันนี้น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ